All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง ในค่ำคืนนี้รายการคู่หูท่องเที่ยวต่อเนื่องยาวมาจนถึงรายการเจ้าสัวพาอิ่ม ปีนี้เป็นปี special bonus สำหรับปี 64 รายการเจ้าสัวพาอิ่มก็จะต่อเนื่องกันมา คืนนี้เนี่ยจะเสิร์ฟผู้ชมบ้านเมนูจานเด็ดจานอร่อยเป็นราดหน้าหมูแล้วก็เป็นผัดซีอิ๊วร้านนี้นะท่านผู้ชมความอร่อยนะไม่ต้องพูดถึงนะดูลูกค้าแล้วกันร้านนี้อายุอานามตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ยุติร้านนี้เปิดแล้วประมาณนับเอาแล้วกันนะคนข้างๆผมนี่เป็นเจนีกับเฮียดุล สูตรเนี่ยเป็นสูตรราดหน้าสูตรโบราณผัดซีอิ๊วก็เป็นผัดซีอิ๊วโบราณไม่มีเครื่องปรุงอื่นเลยมีเพียงแค่คะน้าแล้วก็เส้นหมี่หรือเส้นใหญ่แล้วก็หมูไข่แล้วก็ซีอิ๊วเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีเลยรสชาตินั้นโอ้โหสุดยอดเหนือคำบรรยายเดี๋ยวมาติดตามชมดูซิว่ารายการเจ้าสัวพาอิ่มช่วงเจ้าสัวอิ่มตาวัตถุดิบมีอะไรบ้างและเป็นยังไงทำไมลูกค้าถึงมาที่ร้านนี้แบบโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งมารับชมในช่วงเจ้าสัวอิ่มตาครับผม ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง หลังจากที่ได้ ชมรายการคู่ท่องเที่ยวไปแล้วก็มาพบกันใน bonus track ในรายการเจ้าสัวพาอิ่มก่อนที่จะไปติดตามชมนะฮะร้านนี้มีทั้งราดหน้าราดหน้าเส้นใหญ่ราดหน้าเส้นหมี่ใส่ไข่ไม่ใส่ไข่ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่มีแค่ 4-5 รายการแล้วขายแบบพอเพียงมาดูวัตถุดิบของทางร้านนะครับราดหน้าดูเส้นหมี่เจนีบอกนะครับผมเส้นหมี่อย่างเดียวไม่มีผงปรุงรสไม่มีน้ำมันหอยไม่มีเลยเพียวๆนี่คะน้านี่หลังจากที่ลูกค้าบอกว่าร้านนี้เชงเชงนี่เส้นใหญ่เส้นใหญ่นี่พิเศษยังไง
เส้นมันจะเหนียว
เส้นมันเหนียวนุ่ม แต่ไม่เหนียวนี่นะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยทำไมอ่ะ
ก็
ทำไมถึงเยอะ
จะรู้ว่ามีรายการมา
อ๋อมีรายการมานะนี่ดูแต่ละคนสั่งนี่ท่านผู้ชมลองดูฮะ ไม่ต่ำกว่า10ห่อแน่นอนร้านนี้อร่อยมากๆเฮียดุลนั้นหน้าที่ทำอย่างเดียวนะเจนีนี่คือขายเก็บตังค์นะลูกสาวช่วยเก็บตังค์แต่ว่าเฮียดุลเป็นสามีที่ดีสามีคนไหนเชื่อภรรยาคนนั้นรวยทุกคน
ใช่
แน่นอนท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกรรมวิธีในการทำราดหน้าแล้วก็ผัดซีอิ๊วนะครับของร้านไจ๊ราดหน้าใจแปลว่าอะไรฮะ
เป็นชื่อของพ่อซึ่งสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยคือ แง่สะดือเขาใจ
สะดือใหญ่ไจ๊แปลว่าสะดือนะสะดือใหญ่ๆเด็กๆสมัยก่อนเปิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ยุติ70 กว่าปีแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูเฮียดุลนะตอนนี้เขากำลังทำน้ำราดหน้าดูไปดูเลยครับ นี่ใส่เต้าเจี้ยวป่ะครับเฮีย ทำไมต้องใส่เต้าเจี้ยวเพราะอะไรบางร้านไม่ใส่เต้าเจี้ยว ไม่หอมมีแดดเต้าเจี้ยวแล้วก็แป้งคะน้าหมู
แป้งมันก็มีน้ำปลาน้ำตาล
นี่ราดหน้านะ กรรมวิธีในการทำราดหน้าของร้านนี้ดู ลูกค้าสิกินกันแบบโอ้โห นี่ดูเจ๊นี่เข้ามาถ้าทางจะมาขาประจำนมตาหมีอาเจ๊บอกกินมาแล้ว30 ปีสวัสดีครับพี่ครับพี่มาร้านไจ๊ราดหน้าเนี่ยมาแล้วกี่ปี
ตั้งแต่30 ปี
30 ปีเนี่ยรุ่นพ่อเขาเลย
ฉันปีนี้80
80โอ้โหป้วยจับงี้เร็วร้านเขาอร่อยตรงไหนทำไมถึงกินถึง30 ปี
คือรสชาติดีอ่ะ
รสชาติเป็นไง
รสชาติอร่อยมาก
อร่อยมากๆเลย
คือเขาใช้กระดูกอ่ะ
คือน้ำราดหน้าเขาใช้คาตังกินมาแล้ว30 ปีเจ๊สุดสวยยังคงจะกินต่อไป ราดหน้าของร้านเนี่ยอร่อยยังไง
อร่อยแบบเชงเชงอ่ะเขาเรียกอะไรสะอาดสะอาดนะคะ
ไม่มีผงชูรสไม่มีสารเคมี
อาหาร
5 ดาวให้กี่ดาว
5 ดาว
ให้5 ดาวนะแล้วมาร้านเนี่ยขาประจำนมตาหมีดูหุ่นนะเจ๊เลยใช่ไหมเชงเชงนี่เหมือนลูกสาววันหน้าใสๆฮะมาร้านนี้สั่งเมนูไหนเป็นพิเศษ
สั่งผัดซีอิ๊วค่ะ
ผัดซีอิ๊ว
อร่อยอะ
อร่อยยังไงบอกหน่อย
สะอาดสะอาดค่ะ
สะอาดสะอาด อร่อยไหมเฮีย
อร่อยครับ
อร่อยตรงไหน
กินตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแล้วครับ
รุ่นพ่อ
มันอร่อยทุกอย่างเฮีย
อร่อยทุกอย่าง
ใช่ครับ
มานี่2 จานอย่างต่ำ
ใช่ครับ ชอบราดหน้ามากกว่าเฮีย
ชอบร้านหน้ามากกว่าร้านหน้าอร่อยยังไง
เข้มข้นดีเฮีย
เข้มข้น
ครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ฮะแล้วพบกันในช่วงหน้านะครับช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องเมนูของร้านไจ๊ราดหน้าเป็น3เมนูเด็ดปิดท้ายช่วงนี้ด้วยนะครับฝีไม้ลายมือจากเฮียดุลนะครับในการผัดหมูนะครับพักสักครู่ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง พบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องสัปดาห์นี้ขอพร้อมเสิร์ฟนะฮะด้วยเมนูเส้นใหญ่ราดหน้าไข่นะครับคุณผู้ชม จะเปิดให้ดูนะครับนี่เส้นใหญ่นะครับอันนี้เส้นใหญ่ราดหน้าไข่แล้วก็อันนี้เป็นเส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว ส่วนผสมนี่มีแค่หมูเนี่ยเอาไปทำไปหมักก่อนแล้วมีคะน้าแล้วก็มีเส้นหมี่แล้วก็มีไข่แล้วมีน้ำตาลซีอิ๊วดำเท่านั้นเองที่อื่นไม่มีแต่ถ้าเป็นราดหน้าเนี่ยครับของทางร้านไจ๊เนี่ยครับราดหน้ามีผงชูรสนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็มีแป้งมีเต้าเจี้ยวยังขาดอยู่อีกบางเมนูนะแต่ตอนนี้ขออนุญาตถอนมาร์กก่อนท่านผู้ชม ร้านนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องพูดถึงนะว่าอร่อยไม่อร่อยท่านผู้ชมสังเกตจากลูกค้าที่มาที่ร้านนี้แล้วกัน อย่างที่เฮียดุลบอกกับลูกค้าบอกว่ามันหอมเต้าเจี้ยว เกินคำบรรยายท่านผู้ชม ผัดซีอิ๊ว เส้นหมี่ ง่ายๆท่านผู้ชมฮะเฮียดุลเนี่ยบอกไม่ต้องใส่เลยมีแค่หมี่แล้วคะน้าแล้วก็ไข่แล้วก็หมู นำไปผัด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 จบแล้วถ้าเป็นที่อื่นนะท่านผู้ชมโอ้โห ส่วนผสมเครื่องเคียงนั้นเต็มไปหมดอันนี้เปรียบเหมือนกับเป็นรถคุณภาพเกรดพรีเมียมเหมือนกับ All New Isuzu Mu X มาอีกเมนูหนึ่งนี่เป็นเมนูพิเศษของทางร้านคือ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว ทุกโต๊ะต้องสั่งทุกโต๊ะส่วนราคา50 บาท ทุกเมนู50 บาทนะครับเดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับ นี่ร้อนๆเลยนะดูหมูดิ อร่อยเกินคำบรรยายท่านผู้ชม ชมแล้วอยากจะมาร้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ โทรมาถามก่อนว่าเส้นใหญ่หมดหรือยังเส้นหมี่หมดหรือยัง ร้านเปิดปิดกี่โมงนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมาเนี่ย ก่อน3 ทุ่มของก็หมดแล้วมาแล้วของไม่ครบร้านนี้นะครับอยู่ ใกล้ๆกับวงเวียน22นะครับถ้าเกิดว่าท่านมาจากเส้นทางวงเวียน22นะครับวิ่งตรงมาจะเห็นหมอมีเลี้ยวซ้ายวิ่งตรงเข้ามานะครับตรงมาไปแล้วเนี่ยทางขวามือให้สังเกตซอยนานา เข้ามาข้างในนี้ครับผม จะเห็นเลยร้านนี้นะเปิดขายตั้งแต่4 โมงจนถึง3 ทุ่มขออร่อยครับกับอีกหนึ่งคำนะครับ เยี่ยมเยี่ยม รายการก็เดินทางมาถึงท้ายของรายการนะครับก่อนจากลากันนะก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบรายการก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกดติดตามท่านจะพบกับ เมนูจานเด็ดจานด่วนจานอร่อยนะครับพร้อมกับพิกัดร้านราคานะครับ รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็กดไปครับช่องใน YouTube นะครับช่อง Buddy Trip BUDDY TRIP 168 นะครับ Buddy Trip 168 ติดตามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็ไจ๊ราดหน้านะครับและทีมงานนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยังมีนะฮะเส้นหมี่กับเส้นใหญ่รวมกันเขาว่าซัมเพ้งเป็นเมนูพิเศษของทางร้านความอร่อยมีอยู่จริงครับบนโลกใบนี้อร่อยพร้อมกับราคาเบาๆกระเป๋า50 บาททุกเมนู